อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ ช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่ง อีกเช่นเคยครับผม มาจับตาดูนะครับ หลังจากที่เราเปิดบ่อไปแล้วครับ ว่า คันไหนจะรอดครับคันไหนจะร่วง นี่ก็วิ่งได้ประมาณ ยี่สิบ เที่ยวแล้วครับ จัดไปเสี่ยหวัง เสี่ยหวังกับเกมหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ดินนี่โอ้ยไม่ไหวเลยช่วงนี้ มาจับตาดูเลยนะครับ อย่ากระพริบตานะ เอฟ ซี นะ ว่าผมคิดว่าน่าจะร่วงแน่นอนครับ <laughs> ไม่น่าจะรอดหรอก <laughs> เริ่มทางเริ่มเละตุ้มเป๊ะมาแล้วครับ ไป โอ้สบายครับ มาดูแต่หลังบ้าง เริ่มเป็นร่องครับ ไปร่องไหนเป็นก็เป็นร่องร่องนั้นนะครับ ตอนนี้ เอา วิ่งกันสี่คันนะครับวันนี้ เอ่อ เพราะว่า รถร่วมก็ยังไม่มาครับ ไม่รู้ว่าไปที่ไหนกัน ผมไม่ซีเรียสครับ มีน้อยวิ่งน้อยครับ มีเยอะวิ่งเยอะ พอผมรู้ว่ารถน้อยๆผมก็จะหันไปหางานปากบ่อครับ <laughs> เป็นสเต็ปของผมอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวรอรอดันตูดคันนี้เลยครับ น่าเห็นไหม อู้ แรงเว้ย แรงเว้ย อันนี้ แรงจัดแรงจัด เอฟ ซี อ่ะ ดู เอ็น พี อาร์ บ้างครับ เอ็น พี อาร์ ได้เดินตูดไหม ผมว่าไม่เหลือครับ เพราะว่าคันนี้คนขับอ่อนอยู่ครับ คนขับยังอ่อนอยู่ ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ วัดเฟืองกันไปเลย ใจเด็ดก็รอดอ่ะ ใจกระจอกก็ร่วงอ่ะ ตอนเนี้ย บางทีก็อย่างว่าครับ มันหน้างานมันโหดครับ ไม่รู้จะว่าไงเนาะ โอ้ ไปแล้วครับ สบายสบายครับ เอา สามตักผ่านไป คันนี้ต้องใส่สี่ครับ ฝาท้ายไม่ล็อก โทษฐานฝาท้ายไม่ล็อก ยัดไปเลย ไป รวด โอ้ เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ตอนนี้เริ่ม เริ่มมีเสียงแล้ว ก็ยังว่านะครับ มัน หน้างานมัน ดินมันเอ่อยังเปียกนะครับเนาะ เราก็ต้องทำใจครับ แต่ว่า ไม่วิ่งก็ไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่วิ่งเขาก็วิ่งครับ เพราะว่ารถเยอะครับทุกวันนี้ รถเยอะ นู่น ไปแล้วนู่น ฟางมันหนาครับแล้วดินมันเปียกมันก็เลย หนืดครับ แต่ก็พอไปได้ไม่ถือกับไม่ถึงกับหนืดมาก ก็ เที่ยวละร้อยครับเที่ยวเอ้ยเที่ยวละร้อยยี่นะครับวิ่งหมู่บ้านนี่เที่ยวละร้อยยี่ก็ ถือว่าไกลอยู่นะครับไกลอยู่ แต่ก็ต้องวิ่งครับเพราะว่ามันไม่มีดินแล้วก็ เหมือนที่บอกไปครับ คู่แข่งมันเยอะครับ ถ้าพูดไปก็ดินดินหนืดๆอย่างนี้วิ่งไกลแบบนี้มันแทบจะไม่ไม่คุ้มนะครับนะงานนี้แทบจะไม่คุ้มแต่ว่า เราก็ต้องยอมก็ต้องทนเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอ่อ เผื่อมี ง่ายมียากบ้างก็เป็นธรรมชาติครับเพราะว่า มันจะไม่มีง่ายเสมอไปครับ มี ง่ายมียากปะปนกันไป ทุกวันนี้ ก็ยุคนี้มันยุคโควิดครับยุคโควิด ก็ ขอให้มีงานทำครับช่วงนี้ทำไปทำอย่างเดียว เราไม่ซีเรียสครับเพราะว่า ดีกว่าจอดครับ ห้าบาทสิบบาทก็เอาแต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ถึง <laughs> เย็นไหมวันนี้กลัวได้ย้ายบ่ออยู่นี่ ดูจากสภาพแล้วนี่ เละหมดแล้วครับทาง ไม่ไหว เดี๋ยวต้องให้ปลาเรามาทำทางใหม่ครับ เกลียดสักหน่อยแล้วดินน่วมหมดเลยนี่ อ่ะ โอเคเนาะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวรอชม ตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะสวัสดีครับ